คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นคดีที่อุกอาจอีกหนึ่งคดีนะครับที่คนร้ายนั้นเลือกก่อเหตุชิงทรัพย์ช่วงกลางวันแสกๆนะครับแน่นอนครับเป็นงานหนักของตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ต้องเร่งสืบสวนนะครับเพราะว่ามีหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิดนะครับจุดหนึ่งอยู่บริเวณหน้าเซเว่นนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับอยู่บริเวณหน้าร้านข้าวต้มแห่งนี้ครับ
วันเกิดเหตุเหยื่อได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำธุระที่บ้านเพื่อนแถวแถวถนนท้ายบ้านและกำลังจะกลับบ้านพักซึ่งอยู่ภายในซอยประทีปสิบสามกระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุได้มีคนร้ายเป็นชายสวมแจ็คเก็ตสีดำสวมหมวกกันน็อกได้ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามหลังเหยื่อมาจนถึงปากทางที่จะเลี้ยวเข้าบ้านพักคนร้ายได้เอื้อมมือกระชากสร้อยคอทองคำหนักสิบบาทพร้อมด้วยพระเลี่ยมทองหนักสองบาทจนขาดติดมือคนร้ายก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่รถคนร้ายวิ่งมาคนร้ายก็ล้มละคนร้ายคนร้ายล่วงรถละไปแต่รถเฉยๆ
ครับ อ๋อนี่รถไป
ไปเฉยๆเนี่ยคนร้าย
นี่อันนี้คนร้าย
ใช่ คนร้ายลุกวิ่งไป
ครับ ก็พอล้มเสร็จก็คนร้ายก็วิ่งหนีไป
อ่า วิ่ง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 ไปที่รถ
วิ่งไปที่รถเพื่อเพื่อจะหนีต่อ
ตามรถไปครับ วิ่งอย่างนี้ต่อนี่ผู้เสียหาย
อันนี้ผู้เสียหายวิ่งตาม
วิ่งตาม วิ่งตามไปปั๊บนั่นแรกคนร้ายยิงขู่ลงดิน
ครับ
ไม่ให้ผู้เสียหายแต่ผู้เสียหายก็ยังกระโจนเข้าไปใส่อยู่ ก็เลยโดนยิงนัดที่สองหลังจากปั้มกัน
นัดที่สอง
ตรงนี้เห็นว่ามีการต่อสู้กันด้วยตรงนี้ถือว่า
คือคือคือผู้เสียหายเขาคงจะ เสียดายทรัพย์สินของเขาเขาก็เลยตามมาเขาเห็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เขาเลยขี่ตาม ครับผมขี่ตามก็เลยมาทันก็เลยมีปัญหากัน ที่ต่อสู้กันคนร้ายคงมีอาวุธมันก็เลยใช้ปืนยิงครับแค่นี้
พอจะมีเบาะแสหรือยัง
เบื้องต้นเวลานี้ฝ่ายสืบสวนเขาก็พยายามติดตามอยู่ครับติดตามอยู่ฮะคงคงจะได้เบาะแสครับ
มีพยานหลักฐานที่เห็นไหมครับว่า คนร้ายลักษณะแบบนี้หรือเขาใส่หมวก
อ่ามีมีมีตอนขณะเกิดเหตุมีมีมีพวกวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ครับ
มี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 มันเป็นจุดร้านขายอาหารนะก็คงมีพยานเห็นอยู่ครับ
จุดที่เหยื่อโดนยิงอยู่บริเวณสามแยกไฟแดงทางเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลสมุทรปราการบริเวณนั้นจะมีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ประจำระหว่างยื้อแย่งสร้อยทองจากมือคนร้ายจนพักใหญ่ก่อนที่คนร้ายจะชักอาวุธปืนแบบลูกโม่ออกมายิงใส่ประกอบกับหมวกกันน็อกของคนร้ายได้หลุดออกมาทำให้หลายคนเห็นหน้าตาคนร้ายชัดเจน
อ๋อคนเจ็บนอนนู่นแล้วครับ
ฮะ
นู่นเลยครับนู่นหน้าหน้าหน้าร้านขายขายอาหารตามสั่งนู่นเลยครับนอน
ฝั่งนู้นเหรอ กระเด็นเป็นนู่นเลย
แกวิ่งตามไปครับเห็นเห็นเขาพูดเห็นพูดอย่างนั้นว่า
คือ รถล้มตรงนี้แล้ว
รถมอเตอร์ไซค์แกล้มอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วก็จะตาม
เนี่ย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 รอยเขายังพ่นอยู่ตรงนั้นเลยครับ
เนี่ย แล้วก็จะตามคนร้ายไปอีก
ครับผม
แล้วคนร้ายรถล้ม ล้ม
น่าจะล้มเหมือนกัน
และตามไปถึงไหนตามไปถึงหน้าร้านนู่นเลยเหรอ
นั่นน่ะเห็นคนเจ็บนอนนอนกองอยู่ตรงนั้นนะครับ
คือตรงนั้นคือโดนยิงแล้ว
ครับผม
ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการได้เรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบสวนเพื่อหารูปพรรณสันฐานของคนร้ายพร้อมจะเร่งออกภาพสเก็ตเพื่อติดตามจับกุมคดีนี้นับว่าเป็นการตัดสินใจของเหยื่อเพื่อทวงคืนสร้อยคอทองคำจากคนร้ายจนตัวเองต้องถูกยิงได้รับบาดเจ็บเป็นคดีสำคัญอีกคดีหนึ่งของตำรวจสมุทรปราการที่ต้องไล่ล่าโจรรายนี้มารับโทษอเนกพลพิญโยถ่ายภาพภาสพล โตหอมบุตรรายงานครับ